วัดที่มีพระพุทธรูปสีขาวสององค์ คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่เสมอ และมีศิลปกรรมมากมายหลายแขนง และนี่คือวัดถ้ำผาแด่น ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง POPTER ที
ธุนายสมภาร
วีนะครับ
นางสมภารเนาะ
นี่คือรายการ
สมภาร
Tour เที่ยว by POPTER นะครับ
พอไปสมภารเกี่ยวกับเราเองอันนี้นางสมภารรัตนะ
อีพีนี้ถ้าจะไม่ผิดครับเป็นอีพีที่สิบแล้วนะครับ ถือว่าเรามาไกลกันมากเลยนะครับ
รัตนะ
วันนี้ครับเรากันอยู่ที่จังหวัดสกลนคร
รัตนะไส้ รัตนะอะไรนะ นะครับความครอบครัวจากหนองคาย
และเราก็อยู่สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังคือ
กฐินสองกองครับสองร้อยบาทสำหรับคุณสมภารรัตนสร้อย
วัดถ้ำผาแด่นนั่นเองครับ วัดนี้ครับเป็นวัดที่อยู่บนภูเขา
นะครับจากหนองคายของครอบครัวกฐินสองกองสองร้อยบาทสาธุ
มีความสวยมากๆจะเป็นยังไงไปชมนะครับ โอเคครับ และด้านหลังของเรานะครับ เป็นพระประธาน ของวัดถ้ำผาแด่นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็น
หลวงปู่รอดนะครับ อ่าแล้วก็หลวงพ่อประเสริฐ
Tour เที่ยว by POPTER ที่เราได้มา
หลวงพ่อประทวนและท่านเกษม
ที่วัดถ้ำผาแด่น
อ่า
นะครับ
ล้วนแล้วแต่
อีพีนี้ก็อีพีที่สิบแล้วก็คือเรามาได้ไกลสุดๆเลยนะครับ
เกจิดังทั้งนั้นเลยแล้วก็ และนี่นี่ไม่พลาดเลยนะครับท่านใดที่ดูไทยแควที่ไปสารคามนะพระอาจารย์สุริยันโอ้โคตปัญโยวัดป่าวังน้ำเย็นก็มาด้วยนะครับโอ้อลังการงานสร้างครับวัดป่าวังน้ำเย็นนะถ้าใครไปแล้วก็จะรู้เลยวันนั้นนะวันที่สิบเจ็ดท่านก็
ถ้าใครชอบกดไลค์ ใครคิดว่าคลิปนี้ใช่กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ